นี่เอามาเที่ยวนะครับ เที่ยววันหยุด พักผ่อน
กินยำไหมคะ
ตามสบายเลยครับ ก็บรรยากาศสบายสบายนะครับ
จ้ะเย็นดีนะ
นี่ช่วงตรงนี้มีลมพัดตรงนี้มันเย็นดีครับ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะ นี่ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับใต้ร่มไม้ฮะ ตรงนี้ก็มีของขายนะครับ วันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีตลาดนัด คนก็มาเดินพอประมาณอยู่ ที่พิพิธภัณฑ์เฉลิมพระ เกียรติร.9นะครับ ที่คลองหลวง มาบ่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
มันร่มเย็นดีนะ
ก็มา พักอยู่แถวไหนคะเนี่ย
อยู่พะยอมครับ
ฮะวัดพยอม
พะยอม
อ๋อ เอารถมาเอง
ครับเอามอเตอร์ไซค์มา
อ๋อ ยายก็นึกว่ามันมีรถรางวิ่งวันนี้ไม่มีรถรางวิ่งเดินมา
ไม่มี เดิน
พอดีรปภเขาเห็น
มันนัดไม่ใหญ่
ค่ะ
นัดเล็กครับ
รปภเขาอยู่ข้างหน้าเขาสงสารเขามาส่งให้
อืม
เอามอเตอร์ไซค์มาส่ง แต่เขามีข้างนอกมั้งตอนเย็น4 โมงถึง3
ต้นไม้
ทุ่มอ่ะ
ตอนเย็นมีอะครับ
ค่ะ ข้างนอกนู่นน่ะตรงสะพานนะคะ
อ๋อ ตรงสะพานจะมีตลาดอีกเหรอ
ค่ะมีตลาด4 โมงเย็น
อ๋อผมไม่ได้มานานแล้วตรงสะพาน
เหรอเขาเพิ่งมีมั้ง เพิ่งมีเมื่อวานนี้ค่ะ มี3 วัน
ให้ดูบรรยากาศนะครับนี่เป็นทางเดินนะครับเนี่ย ทางเดินยาวไปโน่นนะครับตรงนี้มีตลาดเดินใต้ร่มไม้นะครับร่มเย็น บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ เที่ยวพักผ่อน ครับ พาเดินดูเส้นทางนะครับ เส้นทาง สองข้างทางของตลาดนะ ดูร่มเย็นมากครับ ของขายเพียบเลยของกิน
จะได้ใส่อะไร
มีสแลนกลางด้วยนะครับข้างบนกันร้อน มีน้ำส้มขายอะไรมีรองเท้าก็มาขายด้วยนะครับ เป็นตลาดที่บรรยากาศแบบสบายๆของพวกผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรเข้ามาขายนะ มีขนมอะไรด้วย มีฟักทองมีฟักแฟงกล้วยขนุน ครับมีผักหวาน ผักครับข้าวเกรียบ
อันนี้ข้าวเกรียบผักหวาน
นี่ผักหวานครับผักหวานป่าของสระบุรีนะครับมาขาย อันนี้ก็มีหน่อไม้ดองนะครับขิงดอง อันนี้
กระชาย
กระชายครับ พูดผิดเป็นกระชายมะละกอด้วยครับนี่20ร้านนี้ขายพ่อค้าส้มตำนะ
อ้าว
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
เอาเลยเลยตามไปตามไปตามไป
ครับ นี่ขายส้มตำ ตำไทยตำปู บรรยากาศแบบสบายสบายอากาศเย็นสบายเลยครับ เดินต่อครับเดินต่อ
โอเค
ตรงนี้ก็มีอะไรมีน้ำผึ้งครับ มีน้ำผึ้งมาขายนะครับมีน้ำผึ้ง ผึ้งป่า
สอบถามได้ค่ะ
มีขนม
สวัสดี
สวัสดีครับ มันมีอะไรบ้างนี่ อันนี้เป็นร้านผัดไทยนะครับ ผัดไทยหอยทอด ไทยดอนเมือง อันนี้มีน้ำพริก สองข้างทางก็จะมีขายแบบนี้ครับ ใต้ร่มไม้ ขายอะไรนี่ขายกล้วยปิ้ง
กล้วยวันนี้ไม่มาแทนเขาเนี่ย
นี่ขายกล้วยปิ้งนะครับ มีน้ำจิ้ม น้ำซอสราด น่ากินมากครับ มีขายคู่กับนี่ครับข้าวโพด ข้าวโพดคลุกเนยครับ ไปก่อนแล้ว
ครับผม
ครับ อันนี้คือ บรรยากาศ ของงานนะครับ เดี๋ยวก็จะเดินทางกลับแล้วครับวันนี้ มาเดินช่วงวันหยุดครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ